สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับผมอาจารย์แมวกันเหมือนเดิมครับวันนี้อาจารย์แมวก็จะมาวิเคราะห์บอลให้กันเหมือนเดิมครับก็หยิบมา5คู่เหมือนเดิมครับเอามาฝากกันครับกับหน้าช่องทาง YouTube นะครับวันนี้ครับนะก็พิเศษสุดๆนะครับสำหรับใครครับที่ยังไม่มีกลุ่มเชียร์บอลกันนะครับนะหรืออยากจะเข้ากลุ่ม VIP ของจารย์แมวครับตอนนี้นะครับนะเข้ากลุ่มฟรีครับไม่มีเสียค่าใช้จ่ายนะครับนะใครที่สนใจครับก็สามารถแอดกันเข้ามาได้เลยนะครับทางจารย์แมวการันตีครับว่าในกลุ่มของจารย์แมวครับได้มากกว่าเสียแน่นอนนะครับนะสำหรับใครที่เป็นคอบอลสดด้วยครับก็ไม่ควรพลาดนะส่วนตัวอาจารย์แมวชอบบอลสดมากครับใครสนใจครับที่อยากจะเข้ากลุ่มนะครับนะมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับแต่การเข้ากลุ่มมีเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับนะเพียงแค่เล่นเว็บเดียวจารย์แมวเท่านั้นนะครับก็จะได้เข้ากลุ่มกันเลยครับทางจารย์แมวครับนะไม่มีหักค่าใช้จ่ายครับไม่มีเสียรายเดือนนะครับรับรองว่าคุ้มสุดๆนะครับนะอยู่กลุ่มอาจารย์ได้มากกว่าเสียแน่นอนครับก่อนจะมาฟังวิเคราะห์กันนะครับก็เหมือนเดิมนะครับนะจารย์แมวก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub กดติดตามไว้ให้จารย์แมวด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจนะให้จารย์แมวทำคลิปต่อๆไปนะครับ
มาครับแล้วก็มาฟังวิเคราะห์คู่ที่ 1 กันครับก็เป็นบอลรายการบอลถ้วยของเดนมาร์กครับระหว่างวีบอร์กครับเตรียมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนอัลบอร์กนะครับคู่นี้ครับก็จะเตะกันในช่วงเวลา2ทุ่มของบ้านเรานะครับเป็นบอลถ้วยครับนะรอบรองชนะเลิศแล้วนะครับมาครับแล้วก็มาดู head to head ของทั้งคู่ก่อนครับนะเจอกัน 5 นัดหลังสุดนะครับเป็นทางด้านของอัลบอร์กครับนะที่สามารถเอาชนะได้ 1 ครั้งส่วนทางวีบอร์กครับสามารถเอาชนะได้ถึง 4 ครั้งครับล่าสุดที่พบกันครับก็เป็นบอลรายการถ้วยนะครับนะนัดแรกครับเป็นทางด้านของอัลบอร์กครับที่สามารถเปิดบ้านชนะมาได้ก่อนนะครับที่ 2-0 นะครับมาครับแล้วก็มาดูทางด้านของผลงานนะครับของทั้ง 2 ทีมกันบ้างครับก็ไล่จากเจ้าบ้านครับอย่างวีบอร์กก่อนครับนะผลงานของเขา 5 นัดหลังสุดทุกรายการครับก็สามารถเก็บชัยได้ 1 นัดเสมอไป 2 นัดแล้วก็แพ้ 2 นัดนะครับนัดล่าสุดครับเป็นบอลในลีกตัวเองนะพวกเขาสามารถบุกไปชนะบอมบี้ IF มาได้ครับนัดที่ 3-0 นะครับส่วนทางด้านของอัลบอร์กครับนะผลงานของพวกเขา 5 นัดหลังสุดถ้วยการครับก็สามารถเก็บชัยได้ทั้งหมด 2 ครั้งนะครับนะเสมอ 1 ครั้งแล้วก็แพ้ไป 2 ครั้งนะครับนัดล่าสุดนะครับพวกเขาก็สามารถบุกไปชนะออเซนได้ที่ 4-0 นะครับเป็นบอลในลีกของตัวเองนะครับมาครับแล้วก็มาดูทางด้านของราคากันบ้างครับวันนี้ก็เป็นฝั่งของเจ้าบ้านครับอย่างวีบอกนะครับเปิดมาต่ออยู่ที่ครึ่งลูกนะครับนะอัตราค่าน้ำตอนนี้ครับของวีบอกครับอยู่ที่ 0.91 นะครับส่วนทีมเยือนอย่างอัลบอกครับอยู่ที่ 0.98 นะครับทางด้านราคาสูงต่ำวันนี้ครับนะเปิดมาที่ 2 ลูกครึ่งครับสูงก็จะได้ 1.00 นะครับถ้าต่ำก็จะได้ 0.82 นะครับนะราคาออกน้ำออกมาแบบนี้ครับนะแต่เว็บก็มองว่าครับคู่นี้ครับโอกาสที่จะมีสกอร์รวมกันนะครับไม่น่าเกิน 3 ลูกครับนะเพราะราคาน้ำของทางต่ำมันน้อยมากครับอยู่ที่ 0.82 นะครับส่วนทางด้านราคา1คูณ2ครับนะถ้าเจ้าบ้านชนะครับตอนนี้ครับอยู่ที่ 1.90 นะครับราคา X นะครับนะเปิดมาที่ 3.38 ครับราคา X ก็คือราคาที่จะเสมอกันนะครับส่วนทางด้านราคา2ครับตอนนี้อยู่ที่ 2.55 ครับราคาน้ำออกมาแบบนี้ครับโอกาสที่เจ้าบ้านจะชนะก็มีสูงครับแต่ก็ไม่ถึงกับมากนะส่วนทางด้านทีมเยือนครับนะจะบุกมาเสมอหรือชนะครับก็อาจจะเกิดเป็นไปได้ครับนะเพราะไม่ห่างจากราคา 1.90 มากเกินไปครับถ้าสมมุตินะครับถ้าราคา1ครับนะไหลลงถึง 1.8 นะครับอาจารย์คิดว่าโอกาสในการชนะมีสูงครับนะแต่ทุกคนก็ไปเฝ้ากันดูครับว่าราคามันจะไปทางไหนนะครับมาครับแล้วก็มาดูราคาการทายสกอร์กันบ้างนะครับว่าเป็นยังไงครับเอามาครบคู่นะกับในราคา1คูณ2ครับตอนนี้ครับนะถ้าเจ้าบ้านชนะครับที่ 1-0 นะจะอยู่ที่ 6.6 เท่าครับถ้าเสมอกัน 1-1 ครับจะอยู่ที่ 6.3 นะครับส่วนทางเจ้าบ้านชนะที่ 2-0 ครับจะอยู่ที่ 7.80 นะครับเสร็จปุ๊บแล้วก็มาดูราคาทายสกอร์ของฝั่งทีมเยือนบ้างครับนะที่ 1-0 นะครับอยู่ที่ 10 เท่า 2-0 อยู่ที่ 21 เท่าครับส่วน 3-0 นะครับจะอยู่ที่ 68 เท่าครับโอกาสที่มันยิ่งสูงครับนะ68 69 เท่าอะไรเงี้ยครับโอกาสที่จะได้ครับแทบไม่มีนะเราดูทายสกอร์ครับคู่นี้เราพยายามดูตรงที่แบบราคาที่จ่ายน้อยที่สุดนะไม่น่าเกิน 7 เท่านะครับก็ให้มันอยู่ใน rate นี้นะโอกาสที่สกอร์จะเกิดครับก็มีเป็นได้สูงครับคู่นี้ครับอาจารย์ดูแล้วครับหน้าทายสกอร์ออกมานี่ครับแปลว่าคู่นี้ต้องมีประตูแน่นอนครับแต่ไม่ว่าจะไปสูงหรือไปต่ำนะครับแต่ว่าทางเอาบอกครับนะพวกเขาครับตนมาแล้วนะนัดแรกเพราะพวกเขาสามารถชนะได้ก่อน 2-0 นะครับวันนี้ครับนะทางวีบอกไม่มีอะไรจะเสียครับอาจารย์คิดว่าวีบอกต้องสู้เต็มที่แน่นอนครับก็เป็นบอลในบ้านตัวเองด้วยถ้าพวกเขาครับพลาดแพ้หรือเสมอครับนะต้องตกรอบเลยครับเพราะนี่เป็นนัดตัดสินนัดสุดท้ายแล้วครับนะนัดที่2ครับวันนี้อาจารย์ขอต่อไปทางด้านของเจ้าบ้านครับที่วีบอกครับที่ราคา 0.5 ครับฟันธง มาครับแล้วก็มาฟังวิเคราะห์คู่ที่2กันนะครับก็เป็นทางด้านของซิลเคบอกครับนะเตรียมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนดอนไดสกี้ครับคู่นี้ครับนะเป็นรายการบอลถ้วยครับเป็นรอบที่2นะครับนะเป็นรอบรองชนะเลิศครับคู่นี้ครับก็จะเตะกันในช่วงเวลา4ทุ่มนะครับของบ้านเรานะครับมาครับแล้วก็มาดูทางด้าน head to head ของทั้งคู่ก่อนครับ5นัดหลังสุดที่พบกันนะครับเป็นทางด้านของซิลเคบอกครับนะที่สามารถเอาชนะได้3ครั้งนะครับเสมอกันมา1ครั้งนะส่วนทางดอนไจสกี้ครับนะก็สามารถเอาชนะได้1ครั้งครับล่าสุดที่พบกันครับก็เป็นรายการบอลถ้วยนี้ครับนะนัดแรกครับเป็นทางด้านของซิลเคบอกครับที่สามารถบุกไปชนะจอนไซกี้มาได้ครับที่ 2-0 นะครับมาครับแล้วก็มาดูทางด้านของผลงานนะครับของทั้ง2ทีมกันบ้างครับก็ไล่จากเจ้าบ้านครับอย่างซิลเคบอกครับนะผลงานของพวกเขา5นัดหลังสุดทุกรายการครับก็สามารถเก็บชัยได้2นัดเสมอไป2นัดแล้วก็แพ้1นัดนะครับนัดล่าสุดครับเป็นบอลลีกตัวเองนะพวกเขาก็บุกไปเสมอกับลิงบี้มาที่ 1-1 นะครับส่วนทางด้านผลงานนะครับของฝั่งทีมเยือนอย่างดอนไจสกี้ครับผลงานของพวกเขา5นัดหลังสุดทุกรายการครับก็สามารถเก็บชัยได้2ครั้งแพ้2ครั้งก็เสมอ1ครั้งครับนัดล่าสุดนะครับน่าเป็นบอลในลีกตัวเองครับพวกเขาก็สามารถบุกไปชนะครับทางเวสเล่โบขับมาได้ครับที่ 2-1 นะครับมาครับแล้วก็มาดูทางด้านของราคาครับนะที่เปิดมาในวันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของเจ้าบ้านนะครับอย่างซิลเคบอกครับเปิดมาต่อที่1ลูกเลยครับอัตราการจ่ายครับอยู่ที่ 1.00 นะครับก็น้ำล้นเลยครับนะส่วนทีมเยือนนะครับชนะได้หรือเสมอได้ครับก็จะอยู่ที่ 0.88 นะครับถ้าราคาที่ 1 ลูกครับนะแต่เว็บก็จะเอียงไปทางด้านของดอนไจสกี้ครับว่ามีโอกาสในการชนะหรือเสมอได้นะครับแต่ถ้าดูราคา 0.75 นะต้องบอกว่าทางทีมเจ้าบ้านครับโอกาสที่จะชนะสูงเลยครับเพราะราคาน้ำอยู่ที่ 0.77 นะครับส่วนทางด้านทีมเยือนครับราคาน้ำนี้ได้ล้นเลยครับได้เต็มนะจากการดูว่าคู่นี้ครับ จากราคาแฮนดิแคปที่ออกมาครับนะโอกาสที่เจ้าบ้านจะชนะก็มีสูงนะครับส่วนทางด้านราคาสูงต่ำวันนี้ครับเปิดมาที่2ลูกครึ่งควบ3ครับสูงก็จะอยู่ที่ 0.86 ส่วนต่ำก็จะอยู่ที่ลบ 0.99 ครับก็ดูแล้วนะครับนะว่าคู่นี้เว็บก็มองว่าคู่นี้ครับนะโอกาสที่จะมีสกอร์รวมกันครับที่2ลูกครึ่งขึ้นไปนะครับมีสูงมากครับนะเพราะราคาน้ำในการจ่ายสูงครับอยู่ที่ 0.86 นะครับมาครับแล้วก็มาดูทางด้านของราคา1คูณ2กันบ้างครับราคา 1 อยู่ที่ 1.57 ครับส่วนราคา x อยู่ที่ 3.98 นะครับส่วนทางราคา2ครับจะอยู่ที่ 4.68 นะครับราคา1คูณ2ก็เอียงมาทางเจ้าบ้านเต็มๆนะครับนะเพราะจ่ายราคาน้ำน้อยมากครับอยู่ที่ 1.57 นะครับจารย์คิดแล้วครับคู่นี้ผมว่าเจ้าบ้านนะครับมีสิทธิ์นะครับที่จะชนะสูงเลยนะครับเสร็จปุ๊บเรามาดูการทายสกอร์ควบคู่กันบ้างครับว่าเว็บมองว่าคู่นี้ครับจะจบไปที่สกอร์เท่าไหร่ครับถ้าเจ้าบ้านครับนะชนะที่ 1-0 ครับอยู่ที่ 7.8 ถ้าเจ้าบ้านชนะที่ 2-0 ครับอยู่ที่ 7.6 นะครับดูแล้วครับนะราคาที่ทายสกอร์ออกมาแบบนี้ครับคู่นี้ครับนะมีประตูแน่นอนนะครับจารย์คิดว่าราคาน้ำครับเอียงไปทางเจ้าบ้านเยอะมากนะครับนะวันนี้อาจารย์ขอกัดฟันนะครับต่อไปทางเจ้าบ้านนะเอาที่ราคา 0.75 ครับฟันธง
มาครับแล้วก็มาฟังวิเคราะห์คู่ที่ 3 กันนะครับนะก็เป็นบอลถ้วยของรัสเซียครับระหว่าง FC คาสโนดาครับนะเตรียมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือน FC ลอสตอฟครับคู่นี้ครับนะก็จะเตะกันในช่วงเวลาเที่ยงคืนตรงของบ้านเราแล้วครับมาครับแล้วก็มาดูทางด้าน Head to Head ของทั้งคู่กันก่อนครับนะเจอกัน 5 นัดหลังสุดนะครับเป็นทางด้านคาสโนดาครับนะที่สามารถเก็บชัยได้ 2 ครั้งนะครับทางลอสตอฟครับเก็บชัยได้ 1 ครั้งแล้วก็เสมอกันมาที่ 2 ครั้งครับนัดล่าสุดที่พบกันนะครับนะก็เป็นบอลในลีกตัวเองนะครับนะก็เป็นทางด้านของลอสตอฟครับที่สามารถเปิดบ้านเอาชนะ FC คาสโนดาได้ที่ 3-2 นะครับมาครับแล้วก็มาดูทางด้านของผลงานนะครับของทั้ง 2 ทีมกันบ้างครับก็ไล่จากเจ้าบ้านครับอย่างคาสโนดาครับก็สามารถเก็บชัยได้ 3 ครั้งนะครับแพ้ 1 ครั้งก็เสมอ 1 ครั้งครับจาก 5 นัดหลังสุดนะครับนัดล่าสุดที่พบกันนะครับนะพวกเขาก็สามารถบุกไปชนะครับทีมน้องใหม่อย่างคิมกี้มาได้ที่ 6-0 นะครับ ส่วนทางด้านของลอสตอฟครับผลงานของพวกเขา 5 นัดหลังสุดท้ายการครับก็สามารถเก็บชัยได้ 4 นัดแพ้ไป 1 นัดนะครับนัดล่าสุดครับเป็นบอลในลีกตัวเองครับนะก็สามารถเปิดบ้านเอาชนะตอร์ปิโดมอสโกมาได้ครับนะที่ 2-1 นะครับส่วนทางด้านราคาวันนี้ครับนะเป็นทางเจ้าบ้านครับอย่างคาสโนดาครับเปิดมาต่ออยู่ที่ครึ่งลูกครับอัตราค่าน้ำครับตอนนี้ครับอยู่ที่ 0.99 ครับส่วนทางทีมเยือนอย่างลอสตอฟครับราคาน้ำตอนนี้ครับอยู่ที่ 0.84 นะครับนะส่วนทางด้านราคาสูงต่ำครับวันนี้เปิดมาที่2ลูกครึ่งนะครับถ้าบอลออกสูงครับตอนนี้ครับอยู่ที่ 0.79 ครับถ้าต่ำนะจะอยู่ที่ลบ 0.98 นะครับต้องบอกว่าครับแต่ละเว็บก็มองว่าคู่นี้ครับโอกาสที่จะมีสกอร์รวมกันนะครับเกิน3ลูกนะครับนะเพราะราคาน้ำน้อยมากครับในสกอร์สูงนะครับมาครับแล้วก็มาดูทางด้านราคา1คูณ2กันบ้างครับถ้าทีมไหนครับนะมีเปอร์เซ็นต์น้อยกว่าครับโอกาสที่จะออกไปทางนั้นที่จะชนะจะสูงนะครับนะก็เป็นกรอบสีน้ำเงินนะครับนะที่จานวงไว้ครับเป็นราคาออส1คูณ2นะครับเจ้าบ้านชนะครับอยู่ที่ 1.97 เสมอกันจะอยู่ที่ 3.39 ครับส่วนทีมเยือนชนะก็จะอยู่ที่ 3.15 ครับราคาออสออกมาแบบนี้ครับนะก็ดูภาษีของทางเจ้าบ้านครับมีโอกาสในการชนะสูงนะครับนะครับแล้วก็มาดูทางด้านทายสกอร์บ้างครับว่าถ้าจบ 1-0 นะครับนะของทางคาสโนดาครับก็จะจ่ายอยู่ที่ 7.7 นะครับถ้าเสมอกันที่ 1-1 นะครับก็จะอยู่ที่ 6.2 นะครับ ถ้าทีมเยือนนะครับนะสามารถบุกมาชนะครับก็จะอยู่ที่ 10 เท่าครับส่วนเสมอกันนะครับนะ 0-0 ก็อยู่ที่ 11 เท่าครับจารย์ดูว่าเนี่ยราคาน้ำที่น้อยๆครับโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ครับมีสูงนะครับนะว่ามีประตูแน่นอนนะครับนะเพราะราคาน้ำนะครับอยู่ที่ 6.2 นะครับแต่เป็นราคาน้ำที่น้อยที่สุดนะครับจารย์คิดว่าคู่นี้มีประตูกันแน่นอนครับคู่นี้ครับนะอาจารย์ดูแล้วครับราคาแฮนดิแคปครับเล่นยากนะวันนี้อาจารย์ขอหนีครับไปเล่นราคาสูงต่ำมากกว่าครับวันนี้ครับนะก็เป็นรายการบอลถ้วยครับอาจารย์เชื่อว่าทั้งคู่ครับนะต้องเน้นเป็นพิเศษเลยครับนะต้องไม่เสียประตูกันง่ายดายนะครับอาจารย์คิดว่าคู่นี้ครับน่าจะไปทางต่ำมากกว่าครับและอาจารย์ดูว่าครับคู่นี้ไม่น่าจะจบกันสกอร์รวมกันเกิน2ลูกครึ่งครับวันนี้อาจารย์ขอให้ไปที่สกอร์ต่ำนะครับนะคู่นี้ครับนะอาจารย์แมวขอให้ทุกคนนะครับลงทุนไปที่2ลูกครึ่งควบ3นะให้รอให้ราคาไหลขึ้นก่อนครับโอกาสถ้าเราเสียเกิน3ลูกครับอาจเสียแค่หูเดียวนะครับวันนี้อาจารย์ให้ลองครับไปที่2ลูกครึ่งควบ3ครับฟันธง
มาครับแล้วก็มาต่อคู่ที่ 4 กันครับนะก็เป็นบอลถ้วยของเดนมาร์กครับระหว่างเวอร์เจิลครับนะเตรียมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือน FC โคเปนเฮเก้นนะครับคู่นี้ครับก็จะเตะกันช่วงเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับของบ้านเรานะครับมาครับแล้วก็มาดูทางด้าน head to head ของทั้งคู่นะครับคู่นี้นะครับ5นัดหลังสุดที่พบกันนะครับเป็นทางด้านของ FC โคเปนเฮเก้นครับที่สามารถเก็บชัยได้ถึง4ครั้งครับก็เสมอมาที่1ครั้งนะครับล่าสุดที่พบกันนะครับนะก็เป็นทางด้านของ FC โคเปนเฮเก้นครับสามารถเปิดบ้านเอาชนะเวอร์เจิลได้ครับนะที่ 2-0 นะครับมาครับแล้วก็มาดูทางด้านของผลงานนะครับของทั้ง 2 ทีมกันบ้างครับก็ไล่จากเจ้าบ้านครับอย่างเวอร์เจิลก่อนครับนะผลงานของพวกเขา 5 นัดหลังสุดทุกรายการครับก็สามารถเก็บชัยได้ 3 นัดแพ้ไป 2 นัดนะครับนัดล่าสุดนะครับเป็นบอลในลีกตัวเองนะครับนะก็เปิดบ้านนะครับนะแพ้ให้กับดอนไจสกี้ไปครับนะที่ 1-2 นะครับส่วนทางด้านผลงานนะครับนะของฝั่งทีมเยือนนะครับอย่าง FC โคเปนเฮเก้นนะครับ5นัดหลังสุดของพวกเขาครับสามารถเก็บชัยได้ถึง 4 ครั้งครับก็เสมอไปครั้งเดียวนะนัดล่าสุดนะครับเป็นบอลในลีกตัวเองครับก็สามารถเปิดบ้านครับเอาชนะทางด้านนอร์เจลแลนด์ไปได้ครับที่ 2-1 นะครับส่วนทางด้านของราคาวันนี้ครับนับเป็นทางด้านของทีมเยือนนะครับอย่าง FC โคเปนเฮเก้นนะครับที่บุกมาต่ออยู่ที่ 0.75 นะครับหรือครึ่งควบลูกครับราคาน้ำตอนนี้นะครับนะของทาง FC โคเปนเฮเก้นนะครับอยู่ที่ 0.88 นะครับส่วนทางเวอร์เจิลครับอยู่ที่ลบ 0.97 นะครับนะต้องบอกว่าราคาน้ำของทางเจ้าบ้านครับล้นเลยนะครับนะถ้าออกล้นแบบนี้ครับโอกาสที่ทีมเยือนจะชนะมีสูงครับนะเพราะราคาน้ำของเขาอยู่ที่ 0.88 นะครับส่วนทางด้านราคาสูงต่ำวันนี้ครับเปิดมาที่2ลูกครึ่งครับสูงก็จะอยู่ที่ 0.97 ส่วนต่ำจะอยู่ที่ 0.84 ครับนะแต่ละเว็บก็มองว่าคู่นี้ครับนะโอกาสที่จะจบสกอร์รวมกันนะครับไม่น่าเกิน2ลูกครับเพราะราคาน้ำครับเอียงไปทางต่ำมากเลยนะครับนะเราก็มาดูราคา1คูณ2กันบ้างครับของคู่นี้ครับนะราคา1นะครับนะอยู่ที่ 4.70 ส่วนราคา x นะครับนะอยู่ที่ 3.53 ครับส่วนราคา2ครับอยู่ที่ 1.64 ครับราคา1คูณ2ครับออกมาแบบนี้ครับนะส่วนตัวอาจารย์ดูว่าครับโอกาสที่ FC โคเปนนะครับจะชนะมีสูงมากครับนะอย่างแย่สุดก็แค่เสมอครับเพราะราคา1คูณ2ออกมาน้อยครับถ้าราคา1คูณ2ครับออกมาในทางที่ต่ำครับโอกาสทีมนั้นนะครับนะจะมีโอกาสในการชนะสูงครับแบบเนี้ย 1.64 ครับของทาง FC โคเปนนะครับนะโอกาสที่เขาชนะมีสูงมากนะครับนะอาจารย์จะดูว่าครับฝั่งไหนที่มีโอกาสชนะครับมันจะอยู่ประมาณ 1.60 นะครับนะไม่เกิน 1.7 นะครับโอกาสทีมนั้นก็จะมีโอกาสชนะสูงนะครับแล้วก็มาดูทางด้านของท้ายสกอร์ครับเขาดูว่าคู่นี้ครับเสมอกันนะครับอยู่ที่ 6.7 นะครับถ้าทาง FC โคเปนเฮเก้นครับบุกมาชนะที่ 2-0 ครับอยู่ 6.8 นะครับถ้าโคเปนเฮเก้นนะครับนะจบที่ 2-0 นะครับจะอยู่ที่ 6.8 นะครับหรือถ้าชนะที่ 1-0 ก็จะอยู่ที่ 6.10 นะครับต้องบอกว่าราคาเนี้ยครับหน้าที่จารย์หยิบมาให้ดูครับท้ายสกอร์ครับโอกาสที่จะเป็นไปได้มันสูงนะเพราะราคาที่จ่ายมันน้อยมากนะครับดูจากราคาน้ำครับที่ออกมาแบบนี้ครับส่วนตัวอาจารย์แมวครับจะชอบไปทางด้าน FC โคเปนเฮเก้นนะครับบวกกับสถิติที่พบกัน 5 ครั้งหลังสุดครับทางโคเปนเฮเก้นครับไม่เคยแพ้ให้กับทีมเจ้าบ้านอย่างเวอร์เจลเลยครับวันนี้อาจารย์ขอกัดฟันนะครับนะต่อไปทางด้านของ FC โคเปนเฮเก้นครับที่ครึ่งครบลูกครับหรือ 0.75 ครับฟันธง มาครับแล้วก็มาต่อคู่ที่5ครับนะก็บินไปที่ตุรกีครับเป็นบอลถ้วยของตุรกีนะระหว่างเฟเนบาเช่ครับเตรียมเปิดบ้านพบกับเคเซลิสปอร์นะครับนะคู่นี้ก็จะเตะกันในช่วงเวลาเที่ยงคืนครึ่งของบ้านเรานะครับ มาครับแล้วก็มาดูทางด้าน head to head ของคู่นี้กันก่อนครับนะเจอกันมา 5 ครั้งหลังสุดนะครับเป็นทางด้านของเฟเนบาเช่ครับที่สามารถเก็บชัยได้ 3 ครั้ง ส่วนทางเคซิเซ่สปอร์นะครับนะเก็บชัยได้ 1 ครั้งครับก็เสมอกันมาที่ 1 ครั้งครับนัดล่าสุดที่พบกันนะครับนะก็เป็นบอลถ้วยครับนัดแรกนะครับก็เป็นทางด้านของเฟเนบาเช่ครับที่สามารถบุกไปชนะได้ก่อนครับที่ 2-1 นะครับ มาครับแล้วก็มาดูทางด้านของผลงานของทั้ง 2 ทีมกันบ้างครับก็ไล่จากเจ้าบ้านครับนะอย่างเฟเนบาเช่ครับผลงานของพวกเขาครับสามารถเก็บชัยได้ 3 นัด ก็แพ้ไป 2 นัดนะครับนัดล่าสุดครับเป็นบอลในลีกตัวเองนะพวกเขาก็เปิดบ้านแพ้ให้กับเบซิตัสไปครับที่ 2-4 นะส่วนทางด้านทีมเยือนครับอย่างเคเซลิสปอร์ครับผลงานของพวกเขา5นัดหลังสุดทุกการครับก็สามารถเก็บชัยได้ 3 นัดแล้วก็แพ้ไป 2 นัดครับนัดล่าสุดเป็นบอลในลีกตัวเองครับพวกเขาก็สามารถบุกไปชนะแทรบซอนสปอร์ได้ครับที่ 4-3 นะครับ มาครับแล้วก็มาดูทางด้านของราคากันบ้างครับก็เป็นฝั่งของเจ้าบ้านครับอย่างเฟเนบาเช่ครับเปิดมาต่อที่ลูกควบลูกครึ่งครับราคาค่าน้ำของเฟเนครับอยู่ที่ 0.93 ส่วนทีมเยือนนะครับอยู่ที่ 0.96 ครับราคาก็ถือว่าสูสีมากนะครับนะถ้าเปิดมาที่ลูกควบลูกครึ่งครับส่วนทางด้านราคาสูงต่ำวันนี้ครับนะเปิดมาที่ 3 ลูกครับสูงจะอยู่ที่ 0.91 ส่วนต่ำก็จะอยู่ที่ 0.96 ครับโอกาสที่สกอร์2ฝั่งรวมกันนะครับน่าจะเกิน 3 ลูกขึ้นไปหรืออาจจะต่ำกว่า 3 ลูกก็มีไปได้ครับเพราะมันออกมา 50-50 นะครับราคาน้ำแบบนี้นะครับมาครับแล้วก็มาดูราคา1คูณ2ครับควบคู่กันไปด้วยครับนะ ราคาน้ำหนึ่งครับนะก็อยู่ที่ 1.39 ครับราคา X อยู่ที่ 4.38 นะครับส่วนราคา 2 อยู่ที่ 6.72 นะครับราคาดูจากราคา1คูณ2ครับที่ออกมาแบบนี้ครับทางเว็บก็มองว่าทางเฟเนบาเช่ครับโอกาสในการชนะมีสูงมากเลยครับนะมาครับแล้วก็มาดูทางด้านของราคาทายสกอร์กันบ้างครับคู่นี้ครับนะถ้าเจ้าบ้านนะครับชนะที่ 1-0 ครับจะอยู่ที่ 8.5 ครับถ้าเสมอกันที่ 1-1 ครับก็จะอยู่ที่ 8.9 นะครับถ้าทีมเยือนชนะ 1-0 ครับอยู่ที่ 21 เท่าครับส่วนทีมเยือนชนะที่ 2-0 จะอยู่ที่ 46 เท่านะครับคู่นี้ครับนะถ้าแบบเปอร์เซ็นต์ที่คูณนะครับยิ่งน้อยครับโอกาสทีมนั้นยิ่งชนะนะครับจารย์ดูแล้วครับนะคู่นี้ครับโอกาสที่จะเป็นไม่ได้ทางเฟเนบาเช่ครับน่าจะชนะที่ 1-0 นะครับหรือไม่งั้นก็ชนะที่ 2-0 นะครับนะเพราะ 2-0 จะอยู่ที่ 7.2 เองครับ 2-1 ก็อยู่ที่ 7.5 นะแต่อาจารย์คิดว่าราคาที่ดีที่สุดนะครับน่าจะจบไปที่ 2-0 นะครับราคาน้ำออกมาแบบนี้ครับบวกกับสถิติที่พบกันนะครับทางเฟเนบาเช่นะแทบไม่แพ้ให้กับทีมเยือนอย่างเคลิสปอร์เลยครับอาจารย์มองว่าครับคู่นี้ครับให้ไปต่อทางด้านของเฟเนบาเช่ครับที่ลูกควบลูกครึ่งครับฟันธงก็จบกันไปแล้วครับนะ5คู่ที่จารย์แมวเอามาฝากไว้หน้าช่องทาง YouTube ครับสำหรับใครที่อยากได้ตัว VP ของจารย์แมวครับนะก็สามารถแอดเข้ามาได้เลยครับกติกาการเข้ากลุ่มมีเพียงอย่างเดียวครับเพียงแค่เล่นเว็บเดียวกับจารย์แมวเท่านั้นนะครับก่อนจะจากกันไปครับจารย์แมวก็อวยพรขอให้ทุกคนรับทรัพย์กันทั่วหน้าครับขอให้โชคดีครับวันนี้จารย์แมวก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ